ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยสารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
นับว่าดิฉันโชคดีที่เกิดมาเป็นข้าราชการด้านการศึกษาสองแผ่นดินขององค์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ซึ่งทั้งสองพระองค์ท่านให้ความสำคัญในงานด้านการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันได้น้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และนำประถมพระบรมราชโองการ สืบสาน รักษาต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาเป็นหลักคิดในการทำงาน ส่งผลให้งานที่ทำประสบผลสำเร็จอย่างต่อเนื่องเสมอมาจากจุดเริ่มต้นของการเป็นครู ได้สารงานสร้างลูกศิษย์รุ่นต่อรุ่น ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือ ได้พบเห็นลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จในการประกอบสัมมาชีพ และชีวิตครอบครัว เป็นคนดีของสังคม นี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของคนเป็นครู ทุกแท่งชอล์กรวมความรู้ มุ่งสู่ศิษย์ยอมอุทิศทุกหยาดเหงื่อเพื่อหน้าที่ หวังเพียงให้ศิษย์ของฉันนั้นได้ดี ทั้งชีวีพลีสมค่าคำว่าครู ต่อมาเมื่อวิถีการทำงานของดิฉันเปลี่ยนแปลงไป จากครูสู่ผู้บริหารสถานศึกษาและนักบริหารการศึกษาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดิฉันได้รับการดูแลถ่ายทอดศาสตร์แห่งการบริหารจากผู้บริหารสถานศึกษาจากผู้บริหารการศึกษาหลายต่อหลายท่านที่ให้ความเมตตาอบรมสั่งสอนชี้แนะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ดิฉันได้เรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ของการบริหารส่งผลให้ได้ทำงานรับใช้แผ่นดินได้สมกับคำว่านักบริหารการศึกษาประสบการณ์จากการทำงาน 8 เดือนในหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดซึ่งขณะนั้นขาดเสาหลักของบ้านดิฉันได้รับการดูแลจากพี่รองทั้งสองท่านที่เป็นพี่ดูแลน้องดร.ลดาท่าพลิกท่านรองวิชาครุปิติที่ให้ความร่วมมือในการทำงานและได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่มรวมถึงข้าราชการและบุคลากรบนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดรวมถึงผู้บริหารคณะครูลูกๆนักเรียนณ สพพ.ตราดอันเป็นความทรงจำที่งดงามที่ดิฉันจะไม่มีวันลืมไปจากใจแม้เมื่อดิฉันได้ย้ายกลับบ้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ยังได้รับความเมตตาอย่างต่อเนื่องจากท่านช่อชบาชื่นบานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดที่ท่านได้กรุณามอบพลังงานจากบุคลากรมืออาชีพมาช่วยงานถึงจังหวัดจันทบุรีอีกทั้งท่านได้มอบกำลังใจในการทำงานส่งผลให้ดิฉันมีความเข้มแข็งได้รับพลังงานบวกจากท่านพร้อมที่จะสานและสู้งานอย่างต่อไปค่ะ ปัจจุบันดิฉันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ที่มีแม่ทัพที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมท่านประมวลบุญทีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ดิฉันและน้องรองอีกทั้งสองท่านท่านรองอังคารพิสุทธิ์สยามประโคนท่านรองฉลองสัตพันธ์เราสามคนพี่น้องเป็นขุนพลร่วมทัพพร้อมรบพร้อมขับเคลื่อนงานด้านการศึกษาไปพร้อมๆกับท่านประมวลบุญทีขอขอบพระคุณท่านประมวลบุญทีที่ให้โอกาสดิฉันรองคนหนึ่งได้ทำงานแม้ว่าดิฉันจะรับผิดชอบงานดูแลสองกลุ่มงานคือ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามผลและประเมินผลการจัดการศึกษา แต่ท่านได้ฝึกให้เรียนรู้ทุกงาน สอนงานเพื่อฝึกให้มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ตามโมเดล Stronger Model ของท่าน ให้โอกาสได้เป็นผู้นำ ท่านฝึกประสบการณ์ในการเป็นผู้บริหารให้กับพวกเรา สานต่องานต่อยอดในตำแหน่ง เพื่อว่าจะส่งต่อให้พวกเราได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ จากประสบการณ์ในการทำงานทั้งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1ดิฉันพบว่ามี3สิ่งที่เป็นความในใจของดิฉันคือในเรื่องแรกดิฉันมีความสะท้อนและสะเทือนใจที่จะต้องนำมาถอดบทเรียนในเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตของเด็กนักเรียนและครูซึ่งเหตุเกิดที่จังหวัดตราดมีเหตุการณ์ที่ครูผูกคอตายและเมื่อกลับมาบ้านจันทบุรีเกิดเหตุนักเรียนได้รับอุบัติเหตุผ่าตัดสมองบ้านนักเรียนถูกไฟไหม้ทั้งหลังและบิดาของนักเรียนคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงกระทันหันนักเรียนขาดที่พึ่งนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนและสะเทือนใจของดิฉันเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำมาถอดบทเรียนเพื่อนำมาปรับใช้แก้ปัญหาอีกต่อไปค่ะ ในสิ่งที่2ดิฉันมีความสุขใจเล็กๆที่ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดส่งผลให้การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ได้รับรางวัลระดับประเทศค่ะดิฉันมีความสุขเล็กๆอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของ Best Practice กิจกรรมพี่สอนน้องสร้างอุปกรณ์ที่กดเจลล้างมือด้วยเท้าซึ่งในขณะนั้นมีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เกิดขึ้นกิจกรรมนี้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและ Best Practice นี้ดิฉันได้นำมานำเสนอให้กับคณะกรรมการได้ชมในซุ้มนิทรรศการที่ดิฉันได้นำเสนอในวันนี้ด้วยค่ะและในเรื่องที่3ที่ฉันมีความสุขเล็กๆคือดิฉันได้ช่วยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านประมวลบุญทีที่จะร่วมขับเคลื่อนงานจันวันรันฟอร์ชายซึ่งจะมีขึ้นในวันที่9พฤษภาคมที่จะถึงนี้ดิฉันพร้อมที่จะช่วยร่วมด้วยช่วยท่านผู้อำนวยการขับเคลื่อนงานชิ้นนี้ให้ประสบความสำเร็จค่ะดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ดิฉันได้รับรางวัลอันทรงเกียรติเข็มพระนามพิไทยย่อสทจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยนับจากนี้ในเวลาที่เหลืออยู่เป็นต้นไปจะขอเดินตามรอยเท้าพ่อสืบสานปณิธานงานด้านการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่ความสามารถของดิฉันที่มีอยู่ให้สมกับคำว่าค่าของแผ่นดินขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ท่านวิสูตร เจริญวงศ์
ท่านรัตนาอยู่สวัสดิ์ ท่านกฤษอาทิตย์ ชุติณธรากรเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาที่จะให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะเป็นกระจกสะท้อนการทำงานเพื่อการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องให้เกิดความยั่งยืนตลอดไปดิฉันพร้อมที่จะดำเนินตามคำปณิธานของท่านและจะช่วยท่านประมวลบุญทีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ที่ท่านกล่าวไว้ว่าสุขทุกวันที่จันทบุรีสุขทุกนาทีที่จบ.1ขอบพระคุณมากค่ะ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้